อีหยังก็เป็นจังซี่นี่แม่ ฮะ ลงมาจะใส่ เอาไปเขาลากออกแล้วเอาไปแปลงแล้วก็ไปไล่
สายทานน้ำใจที่แฟนให้มาผมกราบขอบคุณ ที่ท่านการุณไม่เคยแลนหน้า หลั่งไหลท่วมท้นจนล้นดวงจิต ทั่วทิศไม่ขาดสายซาบซึ้งห่วงใย ที่แฟนเมตตา ศรัทธาพระคุณเหนือยิ่งสิ่งใด น้ำใจไมตรี แต่ที่เดือนปีผมขอ บูชา แรงเชียร์แรงใจไม่เคยขาด มาลายของให้มา อยากที่จะหาสิ่งใดทดแทน ขอบคุณ แฟน
อาจารย์คะ
ฮะ
ตัวลูกพะนะ
หน่อยๆก็ได้ ลองหน่อยๆก็ได้
หนูหนูร้องนิดเดียวนะคะแค่ทำดนตรีใส่ให้หนูก็พอ แม่แม่เขาขอตั๋วแฟนค่ะเอานิดเดียวพอนะคะ
ตัวลูก
ตัวลูกว่าจึงได้ จึงลอยไปกินเหล้าทุกวัน ในยามพอนั่งกินกันพอบอกลูกคนนี้จังใด เอาพ่อแม็กบังหน้าแม่นบอ หรือเอาพี่แพ้วบางใจ ถ้าบอหรือโตนอาอาย ก็ยานยาหอยแน่เด้อ
โอ้ยว่าหลองอีหยังดอก เอาขอขอขอเพลงขอแฟนมาจังได
แล้วก็หนูอยากแถมไหมคะ ซื้อเลขเบิร์ดทอใด จึงไล่มาเบิกเงินทุกวัน
<laughs> เอาบอกกับพี่น้องจะน้อยลูกละ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ เดี๋ยวค่ะพ่อ <laughs> ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณความหักความแพง ที่พ่อพ่อแม่แม่ เชียงคานไหหลาได้จ้า ขอเสียงไปน้องเช่าเชียงคานนะจ้า
ไปย่างใส่ก่อนมือว่าน
ฮะ ก็นานหันไหนอะไร
วิดีโอข้อไปขอเงินไปย่างใส่ก่อน
ตลาดเอ้ยถนนคนเดินค่ะ
ถนนคนเดิน
อ่ะครับ ขออนุญาตประกาศค่ะ
อะไร
หมายรถทะเบียน
หมายเลขทะเบียน
เอาหมายเลขทะเบียน บอใบไม้รอเรือ
ทอทง
ทอท ง
เอาเหรอ บอใบไม้ทอทง
เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดเลย หยับรถด้วยค่ะ
อีกรอบ
แล้วก็
ใบไม้ทอทงใหม่เอาใหม่ลูก สองรอบลูกสองรอบ
บอใบไม้ทอทงเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด เลย ยับรถค่ะ แล้วก็อีกสามคันค่ะ
ฮะ
สาม
สามขอตอขอไข่ตอ
ขอตัว
ขอไข่ตอเต่า
ห้าสี่สามหก
เอาลูกว่าแม่ ลูกลูกลูกว่าแม่ขอไข่ตอละลูก
อะไรคะ
ชอช้าง
ซอช้างเหรอ
ชอช้าง
สามชอช้างต่อเต่า
สามซอช้างต่อเต่า
โอ้ย
สี่ห้าสี่สามหกกทมหยับรถค่ะ
โอ้ยสะพอ ภาษาไทยได้เกรดสองเหรอเนาะ
โอ้
พ่ออย่าตั๋วแม่แม่สิ
เอาขั้นสุดท้ายลูก
คันสุดท้ายนะคะ
กดลูกกด
กด
เลขทะเบียนกด
กอไก่จอจาน
กด พ่อบอกให้อ่านกดเพราะว่ามันสะกดว่ากด
เออเฉพาะปึกคือพอมึงเนาะ
ว่าไก่จอจาน
กอไก่จอจานแปดสองเก้าแปดเลยหยับรถค่ะ
อีกรอบหนึ่ง
กอไก่จอจาน แปดสองเก้าแปดเลยหยับรถค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็อยากหู้อยู่ดอกว่าคันสิพักกันแฝ้วเมื่อไปยังพักกันมาจอดอยู่ในแท้ฉันนี่
กระซุ่มเมียไว้เนี่ยล่ะมากวนมูนั่น
ว่ามาเงือดแถว
มาปูสาดตะฝนตกผุน
ให้มันหยับบ่ได้ โอ้โห เออไอ้ไอ้สิเขาไปลาไปยกออกไอ้เพิ่นเนี่ย
เอาขอบพระคุณพี่น้องหลายครับคุณรางวัลนำใจที่มอบให้ลูกสาวนกพงศกรครับพอกันกับน้องอาอายครับนกพงศกรช่วงลำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้
ค่ะ ขอประกาศ เขาเปิดตัวพี่แพรวนะคะ
อ อีหลาสิเปิดตัวพี่แพ้วติลูก
ใช่ค่ะ
บอกให้ขึ้นไปที่ก่อนเด้อลูก
เวลาช่วงต่อจากนี้
โอ้ย
ช่วงเวลาต่อจากนี้
ณช่วงเวลาต่อจากนี้
ณช่วงเวลา
ช่วงลูก
ณช่วงเวลาต่อจากนี้
ขอนำพา
ขอเชิญพบกับนางเอกสาวดาวจรัสฟ้า พี่แพรวธิดา เสียงวิหกค่ะ
อ่า
ลูกเมืองอุดรส่งเสียงมาวอนให้แฟนเมตตา แพ้วธิดา ลูกสาวชาวนาอำเภอไชยวาน หมอลำน้องใหม่